<coughs> โอองค์พ่อศิวะบอกว่า ทุกคนฟังนะองค์พ่อศิวะบอกว่าทักษิณดีอยู่อย่างหนึ่ง เขารับปากกับใครไว้ทักษิณเป็นคนดีอยู่อย่างนึงเขารับปากใครไว้แล้วใครทำงานถวายหัวให้เขาเนี่ยนะ เขากลับมาตอบแทนจริงๆเนาะ ทุกคนที่จะชั่วจะเลวแค่ไหนถ้าเป็นยุคของเขาได้เป็นนายกแล้วเขาก็จะเอาคนพวกนี้ มาตอบแทนบุญคุณ ทักษิณก็ดีอย่างหนึ่งนะทักษิณฟังไว้นะทักษิณก็ดีอย่างหนึ่ง ที่แบบว่าพูดคำไหนก็คือคำนั้นที่ว่าคนไหนที่ถวายหัวให้คุณน่ะ คุณก็จะตอบแทนเขาจริงๆไม่โกหก เห็นแต่ละตัวอะไรละตัวเห็นไหม ทักษิณก็มาแทนทดแทนบุญคุณพวกมันนั่นนั้นที่แบบทำงานให้ถวายหัวเลยนะ เอาเงินหลวงเนี่ยนะ คนคนนั้นจะต้องได้เป็นใหญ่เป็นโตนะไว้พึ่งกันต่อไปไง นี่พูดเรื่องจริงอะนะ นี่องค์พ่อศิวะเป็นคนพูดนะ หลวงพ่อว่าทักษิณนั้นดีอยู่อย่างหนึ่งใครที่ทำงานถวายหัวให้มันเนี่ยนะคนคนนั้นก็ได้ได้ทำงานสมใจจริงๆนะ มีสัจจะอยู่ตรงนี้เองนะ ทำเพื่อพรรคพวกพวกพ้องตัวเอง เสียดายเนาะที่จริงถ้าทักษิณถ้าเป็นคนดีถ้าไม่ขี้โกงนะป่านนี้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรือง ถ้าเขาเป็นคนดีนะถ้าเขาไม่ขี้โกงเลยนะป่านนี้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าประเทศไหนๆ แต่เสียดายจังเลย ทำไมตอนนี้ไม่สอนลูกอะ สอนลูกดิ ว่าอย่าโกงชาติต้องเป็นคนดีอย่าทำเหมือนพ่อทำไมไม่สอน เนี่ย ต้นตระกูลน่ะ เราเสียมาเยอะแล้วไงตอนนี้เอาตระกูลตัวเองให้มันดังไปเลย อย่าเข้าในทางผิดเอาทางดีไปเลยไอ้ที่คนอื่นทำไมตอบแทนบุญคุณดีจังเลยอะ ใครที่ทำให้ถวายหัวให้นะคุณก็ตอบแทนเขาอย่างดีเลยนะ แต่คนขับรถยันแม่งคนทำสวนน่ะ ตอบแทนบุญคุณน่าดูเลย แต่เงินหลวงอะไม่ใช่เงินตัวเอง ทำเพื่อชาติไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง ใครที่ทำถวายหัวให้นะโอ้ย ได้เป็นหมดตั้งแต่คนเผาบ้านเผาเมืองกลับมาก็ได้ได้เป็นใหญ่เป็นโตเอง ทำไม่ถูกต้อง จริงๆไม่ถูกต้องหรอก ถูกต้องของคุณแต่ไม่ถูกต้องของชาติ หลวงพ่อบอกทำผิดไปหมดเลยทำเนี่ยที่ตำรวจเป็นทุกวันเนี้ย ที่ตำรวจที่ทุกวันนะพ่อทักษิณเป็นเยี่ยงอย่างนะ เข้าใจไหม ฟังไว้เลยนะเอาผิดฉันไม่ได้นะฉันพูดเนี้ย ที่ที่ตำรวจที่เหี้ยทุกวันเนี้ยพ่อทักษิณเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีเพราะเติมความเหี้ยทั้งหลายมาจากทักษิณ พวกนี้ก็เลยเหิมเกิม เข้าใจไหมไม่รู้จักกฎไม่รู้จักระเบียบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำไปเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีให้กับน้องๆ เดี๋ยวนี้ทหารตำรวจทหารก็ชักจะเบี้ยวแล้วตั้งแต่อันนี้ไปอยู่กระทรวงกลาโหมชักจะเบี้ยวแล้วตำรวจก็ตำรวจจะเป็นมานานแล้ว เป็นตั้งแต่สมัยกูยังเล็กแล้ว เมื่อหกสิบปีที่แล้วป่านนี้หกสิบกว่าแล้วตั้งแต่พี่ชายท่านเป็นอะไร เป็นในสิบ ตัดไม้ทำลายป่าไม่รู้มันเลียนแบบใครมา ตั้งแต่นั้นมาจนถึงบัดนี้กูไม่เห็นตำรวจดีเลย ตำรวจดีก็มีนะ เขาทำงานทำการดี แต่ว่าคนที่ทำจริงจังเนี่ยนะ มันก็ดีมันก็มีแต่ว่าความชั่วความเลวเรื่องเงินเรื่องทองมันก็มีแต่ว่า แต่เป็น ที่จริงนะทักษิณเป็นอย่างที่ไม่ดีมากๆขนาดเด็กสองวันก่อนนั้นหลานใช่นะถามมันจบมาจะเป็นอะไรเป็นตำรวจ หลานให้คนหนึ่งเป็นทนายถามมันเป็นทนายจบมาจะเป็นทนายของใครเป็นทนายของของทักษิณ จะบอกตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ฉันยังไม่พูดกับมันเลย รู้ตัวไหมว่าเป็นคนเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีให้ประเทศชาติอะ ทักษิณรู้ตัวหรือเปล่าหรือว่าหญิงพยองพองขน เวรกรรมมีจริงนะ อายุมากแล้วแกทำว่ายังไงลูกหลานแกก็จะทำต่อไปสมบัติคนขนมาไว้เยอะๆเดี๋ยวลูกหลานก็จะผ่านเองเนี่ย ลูกหลานต่อไปข้างหน้าจะผ่านนะรู้ไหมว่าลูกองค์อิงคนเล็กอ่ะใครมาเกิด จำได้ไหมที่ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อหลักเมืองยังไม่รับนะ คนที่เป็นลูกองค์อิงทนปัจจุบันเนี่ยที่เด็กในท้องที่ลูกองค์อิงทุกวันเนี่ยลูกนายกคนเนี้ย สมัครสุนทรเวช พระขันเอาสมัครมาอยู่ในนั้นนะเข้าใจไหมเด็กคนนั้นคือสมัคร อืมจำไว้ ตอนแกไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยแกไปรับเข้ามาเต็มๆเลย พระขันนะเอาสมัครไปไว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่แกไปไหว้แกท้องอยู่ใช่ไหมแกไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นแหละสมัครอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแกก็ไปรับเข้ามาเข้าท้องเต็มๆนั่นแหละเขาจะผ่านแก ถ้าแกเป็นคนดีไม่ทำลายชาตินะ แก ตระกูลแกเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าแกทำลายชาตินะ เด็กคนเล็กคนนี้เด็กคนนี้ที่สมัครมาเกิดนะเสี้ยวหนึ่งของสมัครมาเกิด จะผ่านพวกแกให้เกลี้ยงเลย เชื่อเรื่องเวรกรรมไหม ไม่เชื่อหรอกพวกแกถ้าเชื่อคงไม่ทำเหี้ยๆฉันว่าฉันจะไม่ด่าไม่ว่านะแต่ก็อดไม่ได้นะ ทำลายชาติเข้าไปเถอะทำร้ายทำทำลายชาติ ทำเข้าไปทำเข้าไปกรรมจะตกอยู่กับลูกหลานแกทั้งหมดเลยที่แกทำให้ชาติปัจจุบันนี่นะ ปัจจุบันนะชาติแกทำชาติทุกวันนี้ลูกแกโตหลานแกโตจะ เวรกรรมทั้งหมดตกที่ลูกหลานแกทั้งหมด จำไว้ ทุกวันนี้เวรกรรมไม่ตกอยู่กับลูกกับหลานอยู่เลยลูกใช้ได้อยู่คนเดียวเอง เวรกรรมมีจริงเว้ย